So come
โอเคค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะ เราก็อยู่กันใน map Race Maze นะคะ อันนี้จะเป็น Sandbox Alpha Pass นะคะ Day ที่ 24 แล้วนะคะทุกคน อันนี้ ขออนุญาตอัปเดตตัว Quest แป๊บหนึ่งนะคะ ตัว Race Maze เนี่ยวันนี้มีทั้งหมด 10 Quest ด้วยกันนะคะ ไม่รู้ว่าง่ายหรือเปล่านะคะ จากที่ดู map แล้วเป็น map ยาวๆนะคะ น่าจะ parkour รัวๆเลยอะ่ะ <laughs> โอเคค่ะ เดี๋ยวก่อนเราจะไปเริ่มกันนะคะ เดี๋ยวนี้ขออนุญาต แชร์ไลฟ์สักครู่นะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปเริ่มกันนะคะ
Currency. Are you feeling me? You're my currency. So come cash in with me. Oh yeah. Take the time to move with the music. You truly have to groove to the music. Don't hold back, slide up close to me, baby. And I'll show you how to groove through this metal world.
แต่เพลงเพราะมากเลยอ่ะ
Oh, baby. Whoa.
วันนี้มี map เดียวนะคะ แล้วก็มีตัว game jam ด้วยนะคะ ซึ่งนิ้มไปถามในกลุ่มดูแล้วนะคะ คือมันเป็น game jam เนี่ยไม่จำเป็นต้องเข้าไปเว็บไปอะไรก็ได้นะคะ เพราะว่ามันไม่ได้นับนะคะกับตัว 100% นะคะ มีคนถามทางไลฟ์2 Sandbox มาแล้วเรียบร้อยแล้วนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปกันเลยอ่าฮะ Welcome to the race maze ready for exciting race to test your speed and skill. I'm sure you will make it to the finish line. โอ้โห อุ๊ย
So just dance, just dance.
คุยปุ๊บก็คือวับเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวทำไม ฮะเดี๋ยว ทำไมเราขยับได้อ่ะ อ๋อ มันเป็นการโชว์ intro นะคะ เมื่อกี้พอเรากดเมื่อกี้คือเราก็ I'm born to this นะคะ ก็คือแบบว่าตอบเขาแล้วก็วงเล็บว่า show intro ก็คือ อันนี้คือ map ทั้งหมดนะคะ ที่เราจะเล่น แล้วเราจะออกจาก intro ยังไง อ๋อ นี่ไง มันเอาลงมาให้เลย สวัสดีค่ะ คุณวิจิ วิรัตนะคะ มาเล่นกันครับ
Move with the music. You truly have
ยังไงอะน่าจะเล่น เดี๋ยว อ๋อ สีเขียวคือโดดได้ สีส้มคือห้ามโดด น่าจะโดดแล้วตุยนะคะ
you how to groove through this
เขาจับเวลาไหมอะ
You're my currency.
อ๋อ นั่นไงสีส้มด้านล่างทุกคนเห็นปะอ้าว อ้าวก็เก็บไม่ได้
You're my
อ๋อ แล้วก็มีจังหวะแบบว่าเป็น checkpoint ให้ด้วยนะคะ
with me, yeah.
ไปเลยรัวๆ อุ๊ย อยู่ดีแมปก็ขยาย จึ๊บ ว้าว โดดข้ามเลยได้ไหม อุ๊ย มันมีจังหวะให้ อุ๊ย ไอ้นี่ด้วยอะ เรากระโดดแล้วเราอาจจะโดนด้านบน ก็เผื่อๆไว้นะ จะต้องเริ่มใหม่ตรงจุด checkpoint เมื่อกี้ที่ธงขึ้นนะคะ ถ้าเราตกลง ไม่มีเวลาใช่ไหม ไม่มีแน่ๆเลย แต่ว่าน่าจะเป็นแบบจังหวะแบบว่าจบเกมมันก็จะขึ้นโชว์ว่าเราใช้เวลาไปเท่าไหร่ ชอบเพลงอ่ะ My Cryptocurrency อ่ะ โอเค อันนี้ไม่ต้องกดชิปค้างไปได้เลย และ อุ๊ย อุ๊ย เมื่อกี้ลงไม่ได้ เกือบไม่ทันอยู่ อันนี้ต้องกดชิปไหม โอเค ต้องกดนะคะ lever กลับไปทางเดิมเหรอ เขาชี้ให้เรากลับไปทางเดิมนะคะ อ๋อ ไปทางนั้นแน่เลย อันนี้คือเรามาเปิดไอ้นี่เส้นทางเฉยๆ ปึ๊บ เดี๋ยวนะ อ๋อ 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 เข้าใจแล้ว โอเค คือมันจะมีจังหวะแบบว่า ปึ๊บ <laughs> แต่ไม่ยาก แต่ไม่ยาก ได้อยู่ อุ๊ย อุ๊ย ไม่ยากปุ๊บตกเลย <laughs> ไม่น่าพูดเลย คำต้องห้ามเหรอ หรืออะไร เนียนมาก คอยพาทำโทษอย่างหนัก น่ะ มีอีก โอ้โห ดีนะเนี่ย ยังไม่กระโดด โอ้ มีไปถึงตรงนู้นเลยนะคะ อ่ะ เอามา มาจ้า <laughs> โอ้เอ้ย มีไฟด้วยอ่ะ อึ๊บ ปึ๊บ ยังไงล่ะ เขาบอกให้ไปทางนู้นต่อ เพลงเร้าใจมาก รู้สึกสนุกสุดๆไปเลย อุ้ย เกือบตก โอ๊ย <laughs> ไม่ไหวแล้ว เราข้ามไปเลยได้ไหม You're my currency จบยัง ยัง ไปไหนต่อ ไปอีกทางหนึ่งอ๋อ โอ้ยเดี๋ยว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 อะไรอ่ะ อ๋อ อ๋ออ๋อเดี๋ยวนะ แล้วเราขึ้นไปด้านบนได้ปะ ไม่ได้นะไง มันมีสีส้มอยู่ ถ้าเราขึ้นไปแล้วก็ตุย โอเค โอเค <laughs> โอเค โทษ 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 <laughs> เดี๋ยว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  <laughs> กลัววิ่งไม่ทันนะคะ <laughs> โอเค มาตรงนี้ แล้วก็ อ่ะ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  เดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ไปไม่ได้ แล้วก็ลงไปด้านล่างเหรอ อ๋อไม่มีอะไร ลงไปได้เลย อุ้ย ปลาฉลาม อุ้ย เอ้า มี70อัน แป๊บนะ เมื่อกี้นิมข้ามไปอันหนึ่งอะตรงต้นเกมอะ จะบอกนิมต้องเริ่มใหม่เลยอะอันนี้คือ70พอดีเลยปะเนี่ย ถ้านิมเก็บอันเนี้ย อ๋อโอเค ถึงว่าทำไมมันเริ่มใหม่ มันเป็นสีส้มนะคะ ตรงนี้ห้ามโดนสีส้มนะคะ โดนแค่สีเขียว โดนอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่สีส้มนีออนนะคะ เอื้อนเวอร์ เอา เราต้องเก็บใหม่หมดแน่เลยอะ เพราะเราพลาดไปอันหนึ่งอะ 52แล้ว โอ้ย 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 พี่ล็อกหลบกันอย่างนี้ไม่ได้ อะ แน่ หรือมันเปลี่ยนเรื่อยๆหรือเปล่า ไม่หรอกมั้ง ปรับริเวอร์ตรงนี้นะคะ อันโยก เอา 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 อ๋อเปิดแล้ว มันไม่ปรับ มันไม่โยกให้อ่ะ โอ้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  โอ้ โอเค มันมีสีส้มอยู่นะคะ โอ้ย สติ โอ้ย อุ๊ย นะโมตัสสะ ยุบหนอพองหนอ
So come cash in with me, yeah. You're my currency, oh baby, my cryptocurrency.
เออ
Are you feeling me? You're my currency. So come cash in with me, baby.
จะหมดอย่าง64แล้วอะพอดีแน่เลยพอดี70แน่เลยอะ เอาละ น่าต้องรีใหม่ Please wait อ๋อโอเคโอ้ยโอ้ย โอ้ย เฮ้ยตก
Currency, baby, my
เราต้องวิ่งกันปุ๊บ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 อย่างนี้นะคะ
cryptocurrency. So come cash in with me.
นี่ยืนอย่างนี้เลย เฮ้ย มันไม่ได้อ่ะ
With the music, you truly have to groove to the music.
มันไม่ได้อ่ะ
Don't hold back, slide up close to me, baby.
เดี๋ยวนึงนิ้มกลับไปเอาดีกว่า นิ้มว่าต้องเก็บให้ครบ70แน่เลยอ่ะ เอามันไม่ขึ้นมา ออกมาแล้ว มันต้องโดดแน่เลยตรงเนี้ย
I'll take you places you've never seen.
โอเค ทันอยู่นะ ก็โดดลงไปตุยเลย เพราะว่ามันรีให้ใหม่ตรงนี้ ปึ๊บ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  ปึ๊บ ปึ๊บ อุ๊ยตรงนี้มีทางไปต่อ ปึ๊บ
I'll take you where you wanna be.
ผิดทางเหรอ อันนี้ก็ผิด อ่ะทางนี้ อ๋อ โอ้ยเดี๋ยว <laughs> สีส้มอยู่ดีก็โผล่ โอ้โห โอ้ หลอกกันซึ่งหน้า ไอคนสร้างเกมนี้ต้องเป็นคนเดียวที่สร้างไอ้นั่นแน่เลย ที่คล้ายมาริโอแล้วแบบว่าเหมือนต้องเล่นหลายๆรอบอ่ะมันจะแบบ พอโดดตรงนี้ได้ตรงนั้นก็จะแบบ มาทุบอะไรเงี้ย ถึงแล้ว ถึงเส้นชัยแล้วนะคะ เฮ้ยครบ ครบใช่ไหม เกิน70 เออ ไป
Currency,
ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ
cryptocurrency. Are you
เดี๋ยวนะ เราต้องขึ้นอันไหน
You're my currency.
ได้ นี่ได้
Come cash in with me.
โอเค อันนี้ไม่ได้
You're my currency.
ไหนต้องอันนี้ เออ เอ้า อ๋อ อ๋อ โอเค โอเค ต้องมาอันนี้ก่อน ปึ๊บ ก็อันนี้ ปึ๊บ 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 เอ้า เดือนสุดท้าย โอ้ อุ๊ย อะไรอ่ะ วิ่งไปได้เลยเหรอ เย้ย เจอมนดาว เสร็จแล้วค่ะ ว้าว ว้าว
You're my
<laughs> จบแล้วใช่ไหม ติ๊กถูกแล้วใช่ไหม ขอดูแป๊บหนึ่ง
cryptocurrency.
โอเค ติ๊กถูกแล้วนะคะ วันนี้ Race Maze
My currency.
ง่ายมาก ใช้เวลาเล่นนิดหน่อย ไม่ถึง 10 นาทีน่าจะได้นะคะ โอเคค่ะ ก็เดี๋ยว
Take the time to move.
ขอดู contest แป๊บนึงนะคะ contest วันนี้เหรอ ไม่มีเลยนะคะ มีแต่ นั่นแหละ ตามที่ทุกคนเห็นนะคะ
Slide up close to me.
ก็มีแชร์ลิงก์ มีตอบ feedback นะคะ อันนี้ก็ไปทำกันด้วยนะคะ เป็นการลุ้นอีกอาทิตย์สุดท้ายนะคะสำหรับ contest นะคะ ก่อนจะไปจับฉลาก raffle ticket นะคะ ในวันสุดท้ายของเดือนนี้ก็คือวันที่ 31 นะคะ ก็มาลุ้นไปพร้อมกันเลยนะคะ 1 ในหมื่นต้องมีเรา <laughs> โอเคค่ะทุกคนแล้วเจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ
Just promise you stay with me. We'll have fun, guarantee. Let's get down and be free. Ride with me, vibe with me. I'll take you where you wanna be.
เดี๋ยวต้องหันไปนี่แป๊บหนึ่ง หันไปถ่ายรูปแป๊บหนึ่งนะคะ ความสวยงาม ก็ต้องเหลือพื้นที่ไว้นิดนึงนะคะ หันทางไหนดี หันทางนี้ดีกว่า นี่มีน้องไอ้นี่ด้วย เราขึ้นไปข้างบนได้ปะ ไม่ได้เหรอ ยืนได้แค่ตรงนี้อ่ะ ตรงนี้ดีกว่า ถ่ายรูปเป็นหน้าปกคลิปนะคะ เผื่อบางคนสะดวกดูแบบใน YouTube มากกว่าอะไรอย่างงี้ เดี๋ยวนิมจะไปลงใน YouTube ให้นะคะ เรียบร้อย แล้วเจอกันนะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ
Take the time to move with the music.